สวัสดี ชาว BADNESS Gamer นะฮะ
That's one serious pickle you're in.
แล้ววันนี้ทุกท่านอยู่กันที่
But I can help.
เกม Metro แสงสุดท้าย
I have friends, and they have friends who can relay everything you tell me to your guys from the Order.
เป็น part ที่ 4 ฮิฮิ แล้วนะฮะ
So, now you must return home to Polis?
ก็หลังจากที่เราโดด ลงมาแล้ว เราไปเจอเพื่อนนะฮะ
Well,
ก็คือไอ้เหี้ยนี่นะฮะมัน
there's no direct route.
รู้จักเรานะฮะ ก็
Everything's cordoned off here.
มันก็ ช่วยเราเลยนะฮะ
But I believe the Order has an outpost nearby.
จริงๆถ้า เกิดไม่รู้จักก็ โดนยิงตายห่าไปแล้วแน่นอนครับ
On the surface,
โอเค
the church in the marshes.
ถ้าเป็นเพื่อนเก่านะฮะ
Try that place. If we can get word to your people,
แต่หน้ามึงเหมือนเป็นพ่อกูมากกว่า นะเป็นเพื่อนของพ่อกูเลยนะฮะหน้าตามึง
they might meet you there. As for me, I started life anew.
ตามกูมาเฮ้ยแล้ว
Left Kuznetsky Most.
มาอยู่ที่ห้อง นี้ได้ไงวะ
The Reds completely subverted the place,
เฮ้ยห้องนอนห้องนอนไม่มีอะไรเลย
looking for traitors and spies,
ต้นไม้มันยัง
sending people to camps, or just shooting them.
ทำอะไร อ๋อเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
All because of the coming war.
ไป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 ตามเข้าไป
People are fleeing from Kuznetsky Most and the whole Red Line.
อะไรเอกิโมไม่กินไม่กินไอติมทุย ไม่ใช่
Did you see the armored train the Reds are building?
เคยเห็นรถไฟไหม
We built something too,
ใช่
with the stuff the refugees are bringing.
นี่คือ รถไฟของฉัน
Here, take a look.
เฮียนี่พูดอยู่คนเดียว <laughs> ดูซะนี่เอ้ย
And this baby, the boys even gave her a name.
ผ้าอย่างพริ้วอ่ะนาย
You can't help but fall in love with her.
<laughs> เย็ดเค
She did a swell job running refugees,
อะไรโดได้ไหมอะไรโดได้ ไหม
but hell,
โดโด โดหยิบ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 ไม่ได้เลยโอ้โหเซ็งเลย
can't save everyone. So, we have people in Venice too.
โอเคฮะใช้ มานะแล้วก็หนีไปจากที่นี่ซะ
When you get there, find Woodpecker
นั่งได้คน เดียวด้วย
and tell him where you left our baby.
โอ้ ที่นั่งมึงก็เฮี้ยมาก
Climb aboard.
ขึ้นไปเลย ขึ้นยังไงอะ E ฮึบ โอเคขึ้นแล้วโอเคป่ะ
All right,
โอเค
start the engine.
สตาร์ทกดเริ่มเลยสตาร์ท
We're still tinkering with her,
สตาร์ทเครื่องนะสตาร์ทเครื่อง
so the controls aren't perfect,
กด F เปิดไฟ
but the lights are first class. No need to fear the spider bugs around her.
โอเค ไว้เจอกันนะเจ๊ น้อง
And there's a lot of those in the far tunnels.
W S หยุดโอเคไป
You should go.
เจอกัน
It's a long way, so you shouldn't wait here.
Shift Drift Faster
Good luck to you.
อะไรคือ Drift Faster วะเฮียแล้วมึงขับอ๋อมึงเหยียบอย่างเดียวเหรอ E exit อ๋อลงจากรถอ๋อผมมีลงจากรถด้วยเว้ยลงทำไมอ่ะไม่ลงไม่เอาไปเถอะกูกลัวมืดลูกซอง AK What the ตัวอะไรตัวอะไรไม่เอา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 เฮ้ยเฮ้ยกูมีรถกูไม่กลัวกูแรงปิดไฟก่อนปิดไฟก็มองไม่เห็นดิเฮียตัวเฮียอะไรวะน่ะโอ้ ไม่กูไม่นอกลู่นอกทางครับกูตรงอย่างเดียวครับตอนนี้ เฮ้ยอะไรอ่ะ กูไม่ยิงนะอย่านะไม่เอานะ โอเค โอเคลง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  เปิดไฟ ฮึบ อ้าว ไม่อ่ะ อ้าวไม่มีไฟอีกเอาแล้วไงล่ะมึง อ้าวติดเหี้ยอะไรเนี่ย อ้าวไม่มีไฟอีก Holy shit ต้องไปตรงนู้นแน่เลยว่ะ ถอยฮะ โอเคไปไป ไม่เอาอย่าออกมานะ เมื่อกี้เห็นประตูอยู่ประตูหนึ่งนะ นี่ไง ลงก่อน ฮึบโอเค เปิด โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้ลูกกระสุน ปืนอะไรอะ ติดอะไรวะไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ย โอ้ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไรอะ อย่าไปไกลไกลไกลเลย โอ้ยเชี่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 ย มีแค่นี้ใช่ไหม หมดละโอเค มาแล้วไงล่ะ รีโหลด กูจะเอาทองใส่ทำเหี้ยอะไรเนี่ยเอาตังกูคืนมา กระสุนนี้โอเค มา อย่านะ ไปแล้ว หมดแล้วมั้ง โอเคน่าจะหมดแล้วอันเดียวอันเดียวนะ มันง่ายไปหรือเปล่าวะนี่ ผมสงสัยนะเนี่ย หมดแล้วมั้งหมดเถอะนะ เปิด โอเคฮะยังไม่หมดฮะแน่นอนครับเราต้องไปต่อ ครับอ้อมเลยฮะไปไกลเลย น่าจะมี2ที่นะโอเคถอยฮะ ถอยยาวๆครับ เฮ้ยกูมองเห็น ในกลางคืนมึงออกมากูยิงนะอย่านะแต่ไม่ออกมาก็ได้นะไม่ได้ว่านะ ประตูไหนวะเราเคลียร์ไปแล้วประตูนู้นเราเคลียร์ไปแล้วประตูหนึ่ง เข้าได้ป่ะไม่ได้นี่ มองดีๆน่าจะมีประตูนะ ลงเข้าได้ป่ะเข้าไปได้ป่ะวะลองดิ ถ้าได้ก็ โอเคไม่ได้ แล้วปีนทางไหนต่อ ผมว่าผมไม่พลาดนะ ถอยก่อนถอยก่อน นั่นไงตรงนั้นหรือเปล่าเออนะ มันมีประตูแรกก่อนเออแล้วผมขับผ่านไปเออนี่แหละประตูแน่นอน โอเค ประตู ฮึบ โอ้โห อือหือ โอเคระเบิดไฟฮะ อุ้ยเชี่ยกดผิดโทษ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  อย่ามานะเว้ยอย่านะ โอ้โหมัน อย่าไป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 ไกลไปไกลกูไปไกลกูไปไกลไกลกูไปไกลกูไปไกลกู reload ไปไกลกูไม่เอาตายยังตายแล้ว ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ เชี่ยแม่งระแวงว่ะ มีเสียงตัวอะไรเดินตลอดเวลาเลยว่ะ ว่าผมไม่ได้หูฝาดนะ เชี่ยเชี่ย นี่ก็ไฟนี่ว่ะ สวิตช์ไฟน่าอยู่แถวนี้นะ reload ก่อนนะฮะ อุ้ยเชี่ยมาแล้ว ระเบิดไฟ reload มึงจะเอากระสุนไฟมาใช้ทำเหี้ยอะไรน่ะ reload กันกระสุนหลักมาใช้ โอเคมีระเบิดไฟก็ดีนะ อะไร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  ตายตายตายถ้ามึงตายซะอุ้ยเหี้ยมีข้างหลังข้างหลังข้างหลังเหรอ ไอ้เหี้ยตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวพอตัวเดียวพอ ตัวเดียวพอแล้วตัวเดียวพอแล้ว สัตว์ ไปเถอะ เดี๋ยวมาอีกไม่เอาแล้วนะ เหมือนมีนี่ไง ไข่ไข่ เอาไข่ไข่ไข่เหรอ โอ้เหี้ย ไข่เหรอ โอ้ติดติดติดไอ้เหี้ยติดติดกูติดแป๊บนึงดิไอ้สัตว์เอ้ยอย่าเพิ่งตีกู อย่าเพิ่งตีกูอย่าเพิ่ง reload reload อย่าค้าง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  อย่าค้าง อย่าค้างอย่าค้างหัวหลุดเลยมึงหัวหลุด มีไหมมีไหมไม่หมดเหรอไม่หมดเหรอไอ้ลูกไหม กระสุนกูเยอะกระสุนกูเยอะมา เขาเรียกว่าตายแบบไม่รู้ตัวยังอีกยังอีกยังอีกตัวเดียวอะกูเก่ง ตัวเดียวอะกูเก่งขอให้บอกเถอะ อะไรอีกวะโอ้โหเชี่ยมอะไรวะ ตายยัง ยังไม่ตายอีกยังไม่ตายอีก ถึกนักก็ดิมึง สัตว์เอ้ยโอ๊ยติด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 อย่าเพิ่งตีกูอย่าเพิ่ง โอ้ย จอแดงนะฮะ ยังใช้ไม่ได้อีก โอ้ย เหลือกระสุนกี่นัดเนี่ย75 นัด กูเดินมันลึกแล้วเนี่ย ไม่สุดดีกว่าวะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ตายซะตายยังอ้าวตายแล้วนี่หว่า โอ้โห เอ้ากูเดินกลับมาที่เดิมเหรอเนี่ย เอ้าแล้วกูเดิน เป็นปืนดิ เป็นปืน ไม่เอาปืนนี้ดีกว่า โอ้โหลงระยะประชิดระยะประชิด ระยะประชิดระยะประชิดเหรอ ระยะประชิดเหรอระยะประชิดเหรอ ระยะประชิดเหรอตายยังยังอีกยังอีก ยังอีกกระสุนกูเยอะนะจ๊ะอย่านะ มึงตายยากตายเย็นจังวะอ๋อต้องให้หน้ากากต้องให้หน้ามันหลุดนี่ว่ะ โอเค reload น่าจะมีไฟแถวนี้นะสวิตช์ไฟ ต้องหาดีๆสวิตช์ไฟอยู่ไหนฮะ เฮ้ย สวิตช์ไฟอยู่ไหนวะ ผมว่าผมมองดีแล้วนะ ตัวที่อะไรเดินมาอีกอะ เชี่ยระแวงอะเนี่ย อุ้ยเชี่ยตกใจเมาส์สั่นเลยกู ยังไม่ตายอีก ตกใจเมาส์สั่นเลยสัตว์ มีอีกเหรอ มันเยอะจังวะเฮ้ยเยอะไปเปล่าวะ กระสุนไม่ค่อยมีอยู่ reload ฮิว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  ระเบิดไฟ โอ้ย ยังไม่ตายอีก ระเบิดตุ้มเลยแต่ ปาระเบิดไฟจุดเดิมด้วยนะฮะกู ตายย่างตายไปแล้ว แล้วสวิตช์ไฟอยู่ไหนวะมันต้องมีสวิตช์ไฟอ่ะผมมองไม่ดีแน่ๆเลย นี่ไง อุ้ยเชี่ย ต่อ โอเคเรียบร้อยอ่ะเปิด โอเคไฟติดแล้วฮะ โอ้โห โอเคเอาไปหนึ่งลูกเลยฮะ อ้าว โอ้โหจอสั่น อ๋อเปิดไฟแล้วมันจะเอาโท โอเคยังได้พยาบาลคืน ก็ยังดีได้พยาบาลคืน แล้วก็เดินกลับอ๋อโอเคโอเค โอ้ใช้กระสุนไปเยอะมากฮะ ขออภัยด้วยนะช้าไปหน่อยหนึ่งนะงงกับทาง เสียงอะไรเฮ้ย ไม่เอาแล้วกูไปแล้วฮะกูไปแล้วไปเถอะครับชาวไทยกูไม่เอาแล้วฮะ อย่าโผล่มานะ อุ้ยชิบหายก็ผิดไอสัตว์ลืมไปนึกว่าขี้ขวาเล็ง อะไรอ่ะ ที่นี่คืออะไรอ่ะ ลงต้องลงไปปรับปะวะ ลงไปก่อนแล้วกัน ไม่มีอะไรโอเค กูระแวงไปเอง มึงจะร้องอะไรนักหนาวะ ไม่เอาเร็วไปเร็ว อย่านะอย่าออกมานะไม่เอานะ ตรงนู้นเคลียร์แล้วตรงนี้เคลียร์แล้ว เกมแค่นี้ทำกูระแวงนะฮะ ตรงนี้เคลียร์แล้ว โอเคครับ ไป น่าจะเปิดได้แล้วนะ โอ้โหมีอีกห้องหนึ่งว่ะ โอ้โหสองห้องก็ ใจกูจะสลายละ อีกห้องนึงแน่ๆเลยนะเปิดได้ไหม โอเคครับไปอีกห้องหนึ่งฮะ กระสุนกูจะไม่มีแล้วเนี่ย โอเคมา โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยอะไรอะ นี่คือปืนอะไรวะ อ๋อ มันต่างกันแค่ตรงนะนี่ โอเค ถ้าทางจะต้องได้ใช้แล้วนะปืน ตรงนี้ไม่มีอะไรนะตรงนี้ตันโอเค แต่ข้างหน้าโอ้โห เฮีย โอ้โห โอเค อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาปืนกูเยอะอย่า มีอีกไหม ตรงไหนซ่าอีกบอกกูมา ทีละตัวนะไม่เอานะเยอะๆไม่เอา โอ้ยโอ้ย โอเค โอ้ยชิดชิดอุ้ย มาทำไม ไอ้เหี้ยเอ้ยมายิงไม่เข้าไอ้สัตว์ติดอะไรวะเนี่ย อู้ อู้ อย่าเข้ามา อุ้ยระเบิดระเบิดระเบิดดิอุ้ย เลือดกระชงกระฉูด ยังไม่หมดอีกเหรอตัวเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โห ตัวเหี้ยอะไรวะ ไปแล้วไม่เอาเลย อู้ระเบิดจอสั่นเลยครับจอแดงหิวก่อนจะตาย โอ้โหโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โอ้โอ้ โอ้ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน โอ้ย นี่ขนาดกูเปิดไฟนะเนี่ย โอ้ยมึงอะไรวะมึงอะไรวะมึงอะไรวะ ใส่หน้ากากไปละโอ้ยไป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  แต่ทางนี้ไม่ได้อีก อะไรนักหนาวะเฮ้ยเยอะไปเปล่าวะ โอเคตายแล้ว ไม่เอาได้ไหมไม่ไหวแล้วนะเยอะไปนะ แล้วก็ตรงนี้อีก What ไม่เอาแล้วกูวิ่งแล้วเปิดเร็ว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  เสียบ เร็วเร็วเร็ว อะตอมกูจะทำอะไรก็ทำเถอะอะตอมนะ ไฟติดแล้วไฟติดแล้ว โอเคไฟติดแล้วโอเค โอเค ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม โอเคไม่มีแล้วนะอุ้ยเจ๊ ไอ้เหี้ยอะไรมึงไม่มีอะไรอะไรมึงอะไรวะมึงอะไรวะมึงอะไรวะ รีโหลดอือหือ มึงลอกคราบเหรอมึงลอกคราบเหรอ อะไรล่ะอะไรล่ะ อะไรล่ะลอกคราบเหรอลอกคราบลอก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 เหรอ ตายยัง มีตัวอีกเหรอไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่บูแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วภารกิจลุล่วงแล้วไปแล้ว อย่าเข้ามานะอย่าออกมานะ ใช้ถอด โอ้ยกระสุนละ41นัด โอเค โอ้โหกว่ากูจะเปิดดอได้ โอ้ยกระสุนกูใช้เปลืองมาก โอ้โห โอ้ใส่หน้ากากครับ ควันเต็มเลย มันจะมีอะไรกูยิงอีกไหมเนี่ย ลงก่อนลงก่อน อันนี้ต้องการของฮะ เฮ้ยอะไรวะนะเฮ้ยช่างมันเถอะช่างมันเถอะเสียเวลาคลิปปะไปต่อเลย โอ้โห What the โอ้โห เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยลงฮะลงลง โอ้ โอ้ไม่กล้าเข้าไปเลยว่ะ โอเคนัดเดียวตายเว้ย โอเค โอเคโอเค โอเคพอได้พอได้อย่างนี้พอได้ โอ้ยสัตว์เยอะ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 ไม่เอาทีละตัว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 ดิ ตัวไปไหนแล้ววะเมื่อกี้ โอ้ยเหลือ11นัดฟักอยู่เว้ย ตาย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 เออนั่นแหละ ลูกซองอันนี้เหรอ เออเนี่ยลูกซองนี้ก็ยังดีกระสุนมันเยอะ โอเค โอเคโอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอเครีบไปรีบไปเดี๋ยวตาย เดี๋ยวลูกซองนี้ก็ยังดี เดี๋ยวจะมีตัวอะไรโผล่มาเลยนะฮะกูกลัวแล้ว เปิดได้ปะวะ เปิดไม่ได้แน่เลย จะไปยังไงอะไปไม่ได้อีก มึงจะเปิดไฟแช็กทำเชี่ยอะไรวะเนี่ย เราเข้ามาเก็บปืนเหรอสงสัย แล้วก็ออกมาทางนู้นมั้ง มึงอย่าร้องดิครับ ไปยังไงอะ โว้ว อ๋อ เฮ้ยแล้วกูขึ้นมาได้ไงเนี่ย เฮ้ยขับรถมาใกล้ๆก่อนกูกลัวกูกลัวอย่าเพิ่ง ไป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  เข้าไปใกล้ๆหน่อยนะฮะดันเหรอใช่ปะ เออดันจริงๆด้วย โอ้ยเฮียอะไรกูดันขับอย่างนี้ดัน มาแล้วครับ โอ้โหมากันเป็นแถบ โอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โห โอ้ยเฮียมันกระเด็นไปข้างหน้ากูเลยเหรอ ฟักยูกระสุนหมด โอ้ย โอ้ยเก็บกระสุนก่อนไม่ไหวละจะตายแล้วฮะ อุ้ยเฮียไฟดับอีก แล้วกูเก็บบ้างไหมเนี่ย What the โอ้โอ้ อะไรวะ เป็นไรวะเนี่ยเอาแต่ตายห่าแล้วเอา อาจจะมีพลังงานอะไรอยู่ก็เป็นได้นะ สไนเหรอ โอเค <coughs> ปืนนี้เก็บมาโอเค ในปืนใหม่หนึ่งกระบอกฮะ sniper rifle โอ้ มึงจะมีอยู่6นัดจะใช้ได้สักกี่น้ำวะเนี่ย ไป อย่าโผล่มาเลย พูดปั๊บมาปุ๊บ โอเค ใช้กระสุนที่ประหยัดที่สุดนะตอนนี้ ไปไปไปจะโดดทำเหี้ยอะไรล่ะ reload เฮ้ยห้อง แห่งฟาร์มลับโอเคลงก่อนฮะ ตอนนี้เจอห้องไปไม่ได้นะฮะเจอห้องต้องแวะนะ ไม่แวะก็ได้ครับโอเคกูไม่แวะแล้วนะฮะโอเคกูไปแล้วก็ได้ครับไปแล้วครับ โอเคครับไปครับ เราต้องไปด้วยกระสุนที่มีอยู่น้อยนิดนะฮะ โอเคลงมายังลงมาเหรอ โอเคโดดมาโดดมาโดดมา โอเคตกไปซะ กระสุนละ10 นัดไอ้เหี้ยเอ้ย ลงไปเถอะ อือหือ อือหือ ไม่สุดทางเหรอโอ้โห spacebar สตาร์ทรถ spacebar สตาร์ทรถมึงจะเห่าอะไรนักหนาเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยหมาเห่า หมาเห่าหมาเห่าหมาเห่า อือหือ โอ้ย ให้กูทำอะไรต่อวะเนี่ย กระสุนไม่มีแล้วนะ อย่ารังแกกูเลยนะ ไปนี้ปะวะ เดินไม่ได้อีก ไปยังไงอะ ไอ้เหี้ยจะเห่าแรงหนาวะ แทงหมาแม่งเลยสัตว์กูโหดนะเว้ย พึ่งนะถอยเหรอ ใช่ปะถอยปะ โอเคแล้วก็ ไปทางตรงโอเค แน่นอนนะไปทางตรงครับชนแน่นอนครับ ไปแล้วไปแล้วครับ ชน พังโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหรถไฟเหาะรถไฟเหาะแล้วครับโอ้โหโอ้โห อือหืออือหืออือหือ อือหือโอ้ โอ้ โอเคนะเราจะตัดกัน ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะโหหัวใจกูจะวาย
Pavel's group is advancing towards Tretyakovskaya,
นะฮะไปพบกัน ใหม่ part ต่อไปแล้วกันนะครับผมสำหรับนี้สวัสดีครับ
also known as Venice. They have a few hours lead on me and are moving via